พอเราเสียบ usb flashdrive เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับ No Label หกสิบสี่ กิกนะครับ เรา กดเข้าไปนะครับ in หกสิบสี่ กิกนะครับ ลักษณะการบูตนะครับ ไฟล์ Image กรุณาเลือกนะครับ เป็นเราไปเลือกที่ Image File นะครับ แล้วก็เลือกที่ที่เก็บนะครับ เลือก ดาวน์โหลด เราเข้าไปเลือกนะครับ เราไปเลือกที่ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ที่ไดดีนะครับ เลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ครับไดดี ทีนี้ก็ มันก็จะโชว์มานะครับนี่นะครับ เป็นแฟ้ม Image ที่ เราได้ทำเป็น .iso ไว้นะครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะเป็น Image ลักษณะไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ชื่อ Windows สิบ หกสิบสี่ จุดสามสอง ที เอช นะครับ ที่เราได้ ทำการตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็คลิกเปิดเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะได้นี่ เอา เราไปดูที่รูปแบบ partition นะครับ รูปแบบ partition เอาเป็น เอ็ม บี อาร์ นะครับ ถ้าใครเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่ก็จะแนะนำให้เป็น จี พี ที นะครับ เอ็ม บี อาร์ นี่เผื่อว่าเราจะติดตั้งในเมนบอร์ดรุ่นใหม่ ได้แล้วก็รุ่นเก่าได้ด้วยนะครับ เอ็ม บี อาร์ แล้วตรงนี้ก็ให้เป็น ยู อี เอฟ ไอ หรือ ซี เอส เอ็ม นะครับ ตัวนี้โอเคแล้ว ชื่อของไดใหม่ ชื่อของไดใหม่เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งว่า Windows สิบนะครับ Windows Windows สิบ หกสี่ สามสอง ที เอช โอเคนะพอเราได้ตามนี้ก็แล้วแต่ใครจะตั้งนะครับ ระบบไฟล์ ระบบไฟล์ก็นี่นะครับ เขาจะสร้างให้เองนะครับ เอ็น ที เอฟ เอส แต่บางครั้งมันไม่ได้สร้างให้เรา เราก็ไปสร้างเองนะครับ เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ เพื่อ เอ็น ที เอฟ เอส เพื่อจะได้เก็บข้อมูลได้มากกว่า สี่ กิกนะครับ สี่ กิกะไบต์นะครับ ขึ้นไปนะครับ เราลง Windows เสร็จ เราสามารถลงโปรแกรม ลงเกม ลงอะไรในพื้นที่ที่ยังเหลือได้นะครับ แต่ถ้าเราไปใช้แบบ แฟลช สามสิบสอง ก็มันจะเห็นไม่ถึง สี่ กิกนะครับ แฟลช สามสิบสอง จะได้แค่ สี่ กิกนะครับ อันนี้ก็สถานะพร้อมทำงาน อันนี้เราก็กดเริ่มไปได้เลยนะครับ กดเริ่มนะครับ จะบอกว่าโปรดระวังข้อมูลทั้งหมดบนอุปกรณ์ No Label อ่า หกสิบสี่ กิกจะถูกลบทิ้งทั้งหมดเมื่อต้องการดำเนินการต่อโปรดคลิกโอเค หากต้องการยกเลิกโปรดคลิก Cancel นะครับ เราก็จะตกลงไปนะครับ อันนี้เขาหมายถึงว่าไอ้ usb ของเรานะครับ แฟลชไดรฟ์อ่ะมันมีข้อมูลอะไรเก็บไว้หรือเปล่า ถ้าเก็บไว้นี่เราต้องทำการย้ายไปไว้ยังที่อื่นนะครับ ถ้าเราคือของผมมันแฟลชไดรฟ์ใหม่นะครับ ยังไม่มีอะไรเก็บไว้ เราก็ตอบตกลงไปเลยนะครับ หรือถ้าใครย้ายแล้วก็คลิกตกลงไป อ่า เสร็จแล้ว อ่า ดำเนินการตัวนี้ก็จะเห็นเป็นแถบสถานะนะครับ นี่นะครับ กำลังสร้างระบบไฟล์ แล้วเสร็จหนึ่งจากสิบสองนะครับ ก็ต้องรอไปนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมจะกด plus ไว้ก่อน อ่า แล้วหลังจากเราลงไปทอดไข่นะครับ เรากลับมาดูอีกทีนะครับ ใช้เวลา สิบห้า นาทีเลยนะครับเนี่ย อ่า นานพอดูนะครับ ก็เกือบจะเต็มนะครับ ได้สิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ใกล้เต็มแล้ว แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมทำงานนะครับ ทีนี้เราก็กดปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง เราจะไปลองดูกันนะครับ เราก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเมนบอร์ดรุ่นไหนนะครับ ทำการ boot menu ได้ boot menu นะครับพิมพ์คำสั่งว่า boot menu นะครับ boot menu boot menu boot menu เข้า BIOS boot menu BIOS boot menu ยี่ห้อต่างๆเราก็มาดูตรงนี้นะครับ คือ ถ้า restart แล้วเราจะเข้าไป boot menu เนี่ยครับเราสามารถกด ดูได้นะครับว่าเมนบอร์ดยี่ห้อต่างๆนี้ ใช้คำสั่งอะไรนะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้าเป็น Acer นะครับ ถ้าเข้า BIOS จะกด เอฟ สอง นะครับถ้า boot menu นะครับจะกด เอฟ สิบสอง นะครับ ASUS เอฟ สอง boot menu ก็ อี เอส ซี นะครับ Compaq ก็เข้าเข้า BIOS คือ เอฟ สิบ นะครับ boot menu ก็ อี เอส ซี หรือ เอฟ เก้า นะครับ Dell ก็ เอฟ สอง เข้าเมนูก็ เอฟ สิบสอง นะครับ Fujitsu เอฟ สอง อ่ากับ เอฟ สิบสอง นะครับ เอช พี เอฟ สิบ กับ E E R กับ อี เอส ซี กับ เอฟ เก้า ครับ Lenovo ก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ เอฟ สิบสอง นะครับ R ของผมนี่คือเมนบอร์ด เดี๋ยวดูสิ เมนบอร์ดของเราคือ ASRock นะครับ เราไปหาดูด้วยว่า ASRock นี่ ใช้คำสั่งอะไรนะครับ Acer ไอไอ ASRock ไม่มีเหรอ ASRock ไม่มีในนี้เหรอโอ้อ๋อนี่มันแล็ปท็อป แล็ปท็อปแล็ปท็อป เดสก์ท็อปนะครับเมื่อกี้แล็ป แล็ปท็อปนะครับคืออ่าโน้ตบุ๊กนะครับนี่เดสก์ท็อปนะครับคือ เราก็เข้าไปดูนะครับเมนบอร์ดของเรานะครับ ASRock นะครับ เข้า BIOS คือ เอฟ สอง นะครับตัวนี้ อ่า AdLock นะครับ ไหนละ AdLock เข้า BIOS F เอฟ สอง Boot Menu เอฟ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ทีนี้เรารู้เรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ จะไปทำการ restart นะครับ คลิกเริ่มแล้วก็ คลิก อ่า เริ่มระบบคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ เมื่อกี้ AdLock คือ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ พอถึงหน้านี้ก็ เดี๋ยวรอมันบูตเข้ามาในระบบก่อนนะครับเอ่อบูตบูตเข้า DOS DOS กัน พอมัน restart เสร็จเราก็กด เอฟ สิบเอ็ด รัวๆนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ย้ำๆมันก็จะเข้าไปให้เราเลือกบูต จากแฟลชไดรฟ์หรือ ซี ดี ดี วี ดี หรือ อ่า network นะครับ อ่ากด เอฟ สิบเอ็ด นะครับเข้าหน้านี้อ่ามันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะบูตจากไหน อันนี้มันมีสอง choice นะครับ คือ SATA คือ Hard Disk นะครับ เอส ที สามห้าศูนย์ศูนย์ นี่คือรุ่นของ Hard Disk ที่ชื่อ Seagate นะครับ อันนี้ผมลง Windows ไว้คือ Hard Disk Seagate นะครับอ่า usb When อะไรนะ Windows Product อะไรโค้ดนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ Config กด Configuration ไปนะครับ อ่า เลือกตรงนี้ อ่า เลือก usb นะครับ กดเข้า usb เสร็จแล้วหน้านี้ก็กด Enter ไปนะครับ เราจะมาทดสอบกันว่ามันใช้บูตระบบได้ไหม อ่า พอเข้าหน้านี้ก็ จะชัวร์แล้วนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ของเรา บูต Windows ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชัวร์เดี๋ยวจะเข้าหน้า อ่า รอให้มัน ถึงทำการติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาฮาร์ดดิสก์ลูกอื่นมา ใช้สำหรับลง Windows ต่อไปนะครับ อันนี้คือจะ test ให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ พอเข้าหน้านี้ก็ให้เราเลือก อันนี้มันภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ ติดตั้งเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมกำลังเริ่มทำงาน หน้านี้ก็จะชัวร์แล้วนะครับว่ามันสามารถบูตระบบได้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เลือก Windows สิบ Home Single Language Windows สิบ Pro เอา Next ไอ้ถัดไป ฉันยอมรับเงื่อนไขการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์นะครับ ติ๊กไปแล้วก็กดถัดไป กำหนดเองติดตั้งเฉพาะ Windows นะครับ บรรทัดนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเลือกติดตั้งนะครับ อ่า ผมในที่นี้มันจะมี Windows อยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ติดตั้งนะครับ อันนี้ผมจะทดลองให้ดูแค่นั้น ผมจะปิดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ